สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ของเรานะครับทุกคนจากกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับเราสามารถนะครับผมรับได้สูงสุดนะครับผมก็คือเท่านี้เลยนะครับผม 40,000 บาทนะครับโดยการร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับรีบมาทำเลยนะครับผมก่อนที่จะหมดเขตนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือว่าด้านล่างกดเข้ามาได้เลยนะทุกคนเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถนะครับผมกดตรงนี้นะครับผมเปิด Lemon8 นะครับก็จะเป็นแอป Lemon8 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store หรือว่า App Store ทำได้ทั้ง Google นะครับผมขออภัยนะครับทั้งได้ทั้ง Android เลยนะครับผมแล้วก็ iOS ก็ทำได้นะครับ จะเป็นแอปตัวนี้นะครับผม Lemon8 นะครับสามารถพิมพ์ดาวน์โหลดได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมหลังจากที่เราเข้าในแอปมานะครับก็มากดตรงนี้นะครับผมคำว่ากิจกรรมปีใหม่นะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับที่มันลอยๆอยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะทุกคนก็กดตรงนี้นะครับมุมซ้ายบนนะครับตรงนี้กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะพาเรานะครับผมมาตรงนี้ก็กดกิจกรรมปีใหม่ตรงนี้ได้เลยอันแรกนะทุกคนกดเข้าอย่างแรกนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับหน้ากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราจะได้รับดอกไม้ไฟนะครับผมถ้าใครกดที่ลิงก์ด้านล่างมานะครับผมสำหรับดอกไม้ไฟตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมรับเงินได้สูงสุดคือ 40,000 บาทนะครับเป็นกิจกรรมของเขานะครับเราต้องติดอันดับ1นะครับถึงเราจะได้ 40,000นะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมรางวัลมีจำนวนอยู่ที่ 10,000 รางวัลตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมของทาง Lemon8 นั่นเองนะครับก็สามารถนะครับผมดูได้เลยนะครับก็คือเราต้องนะครับผมเก็บดอกไม้ไฟตรงนี้นะครับให้อันดับของเรานะครับผมเยอะที่สุดนั่นเองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมมีอยู่9ดอกไม้ไฟนะครับอันดับของผมก็คือ 7,907 นะครับผมแล้วก็ต้องติดอันดับไปนะครับทุกคนรางวัลที่เราจะได้ก็คือนี่นะครับผมรางวัลที่7นะครับก็คือนะครับผมหาดอกไม้ไฟให้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับสามารถนะครับทุกคนเข้ามานะครับผม ทำกันได้นะครับทุกคนนะครับทุกคนวิธีการหาดอกไม้ไฟก็นี่นะครับอย่างแรกมากดเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเราก็จะได้นะครับผมดอกไม้ไฟ3ดอกแล้วนะครับกดเช็คอินแบบนี้ไปได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคนว่าเราก็จะได้ดอกไม้ไฟเพิ่มมาแล้วตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอาดอกไม้ไฟนะครับผมมาติดอันดับนะครับถ้าเราติดอันดับ1นะครับเขาก็จะให้เราเท่านี้เลยนะครับก็คือต้องแข่งกับคนอื่นนั่นเองนะครับทุกคนแล้ววิธีที่2นะครับผมก็คือการเชิญเพื่อนนะครับก๊อปลิงก์ตรงนี้นะครับผมไปให้ใครก็ได้นะครับแล้วก็ให้เขานะครับผมช่วยเราประมาณนี้นะครับเราก็จะได้นะครับผมเป็นดอกไม้ไฟมาเท่านี้เลยนั่นเองนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการตรงนี้นะครับ แล้วก็แบบที่3นะครับทุกคนก็จะเป็นการรับดอกไม้ไฟจากเพื่อนนะครับก็คือเราก็จะได้นะครับผมก็คือแบ่งให้เพื่อนเพื่อนแบ่งให้เราประมาณนี้นะครับผมก็คือช่วยเพื่อนวันละครั้งเท่านั้นนะครับผมตรงนี้ก็สามารถแชร์ไปได้นะครับที่การแชร์ลิงก์นะครับผมนี่นะครับก็กดแชร์ลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับมันก็จะเป็น QR code นะครับผมหรือว่าก๊อปลิงก์ของเรานะครับไปวางในที่ต่างๆหรือว่าให้เพื่อนก็ได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนว่าอันดับของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ 7,000 อะไรประมาณนี้เราก็สามารถนะครับผมไปแข่งกับคนอื่นได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนถ้าเราติดอันดับนะครับเขาก็จะแจกตรงนี้ให้กับเราเลยนั่นเองนะครับระยะเวลานะครับผมการร่วมนะครับผมก็คือ ถึง 22 ธันวานะครับ ตรงนี้แนะนำให้รีบมาทำเลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ทำนั่นเองนะ แล้วก็รีบมาทำเลยนะครับผมก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับ